โบราณโบราณบอกว่า ถ้าแมงเม่าออกเยอะๆมันจะมีฝนห่าใหญ่ออกมา แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกแมงเม่ามันทำอะไรกันอยู่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะจุ่มหัวกันเข้ามานะครับแล้วก็จะมีปีกอยู่ข้างบน มันจะทำเป็นเหมือนดอกไม้นะครับเป็นเหมือนดอกไม้มันจะอ้อมกัน ท่านผู้ชมดูสิครับเนี่ยถ้าเปิดออกมามันก็จะมีตัวกันแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะมีตัวแบบนี้อยู่ข้างใน แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะครับ มันช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารมากนะครับ มันคงอยากจะกลับบ้านแต่ตรงนี้มันเป็นปูน มันจะมุดไม่ได้ เราก็ต้อง พาแมงเม่าพวกนี้กลับสู่ธรรมชาตินะครับเป็นสิ่งที่น่าสงสารมากสำหรับแมงเม่านะครับแล้วผมก็จะหอบนะครับใส่กระมังแล้วก็กลับ ไปคืนกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่คือตัวแมงเม่านะครับตัวแมงเม่าสดๆกันนะครับ ผมจะหอบเข้ากระมังกันนะครับ หอบเข้ากระมังกันเลย โอ้ยเป็นเป็นแมงที่น่าสงสารมากนะครับมันช่างเป็นอะไรที่น่าสงสารจังเลย ก้นมันจะโอ้โหสงสัยจะไข่กันทุกตัวเลยนะครับ ดูท่าทางก็จะไข่กันทุกตัวเลย อ้าว โอ้โหดูสิท่านผู้ชม มันช่างเยอะอะไรนักหนาขนาดนี้นะครับ ดูสิครับโอ้เยอะมากเยอะมาก เราจะทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ครับหลังจากที่เขาเอาแมงเม่ามานะครับ ว่าสิมาปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นตะลี่ตวนมันคักเอาโลดเบิ่งเนี่ย ครับตอนนี้ก็เอามาหอดหน้าแล้วครับก็สิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เป็นวิถีดั้งเดิมของคนอีสานนะครับ ปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ ปล่อยแมงเม่าขึ้นสู่ธรรมชาติ และส่วนที่เหลือก็สาดให้ปลาครับ สู่ธรรมชาติอีหลี อันนี้คือเป็นวิธีดั้งเดิมนะครับ การขัวแมงเม่ากินของของคนภาคอีสานนะครับ ถามนะครับ ผู้ใดเคยเฮ็ดกินตั้งแต่น้อยๆ ตอนนี้ <laughs> ผู้ใดเคยเฮ็ดกินเนี่ยยกมือขึ้นยกมือขึ้น ขัวแมงเม่า ภัตตาคารห้าดาวก็บ่มีกินเด้อ วันนี้เสนอเมนู ขัวแมงเม่า สุกแล้วครับพี่น้องลองชิมเบิ้งไปนี่ โอ้ยฮ้อนฮ้อน โมมเลยครับโมมเลยครับโมมเลยนะครับ คั่วเสร็จแล้วก็โมมเลยนะครับ มัน มันพี่น้อง เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ให้มันเย็นเกิน <laughs>